ซื้อบ้านหลังนึงเนี่ยเป็นหนี้ไปสามสิบปี
ซื้อมาแล้วมันทำประโยชน์ให้เราไหม คือถ้าเราวางแผนได้ดี สิ่งนี้ที่ซื้อมามันมันช่วยให้ตัวเราไปข้างหน้าได้
ถ้ามีลูกค้าที่เข้ามาแล้วเขาฟิตมากขนาดที่เขารู้สึกว่ามันต้องสามสิบปีเท่านั้นอะ มุมหนึ่งเราก็ไม่เชียร์
เอ๊ะสรุปแล้วฉันซื้อบ้านซื้อคอนโดเนี่ยเราเรียกมันว่าทรัพย์สินได้ไหม ทุกวันนี้เนี่ยการจะมีบ้านสักหลังหนึ่งสำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆจริงไหมครับจริงๆแล้วมันมีหลายปัจจัยนะครับแต่ว่าเรื่องสำคัญที่สุดผมว่าเป็นเรื่องราคานั่นแหละครับที่มีการปรับตัวขึ้นเรื่อยๆและปรับตัวขึ้นทุกปีเลยครับจนทำให้คนรุ่นใหม่หลายๆคนตอนนี้นะครับรู้สึกว่าการซื้อบ้านสักหลังเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับจนวันนี้ครับคนรุ่นใหม่หลายๆคนเนี่ยเลิกคิดที่จะซื้อและหันมาเป็นเทรนด์เช่าแทนหรือที่เราเคยได้ยินว่า Rent Generation เช่าอยู่แทนการซื้อนั่นแหละนะครับ แต่คำถามที่น่าสนใจกว่านั้นครับก็คือจริงๆแล้วคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่อยากซื้อบ้านหรือเขาแค่ซื้อบ้านไม่ได้กันแน่นะครับวันนี้ครับผมจะชวนทุกคนมาเจาะลึก insight เรื่องนี้กันอย่างละเอียดเลยนะครับโดยวันนี้ฮะผมได้รับเกียรติจากสองผู้บริหารจากแบรนด์เพลินเพลินคอนโดนะครับคอนโดแบรนด์นี้นะครับสร้างโดยคนรุ่นใหม่ที่ตั้งใจให้คนรุ่นใหม่ทุกคนเนี่ยสามารถมีบ้านเป็นของตัวเองได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาคุยกับคนที่อยู่ในวงการนี้กันนะครับสวัสดีคุณแดนคุณฟ้านะครับสวัสดีครับอย่างเรื่องการซื้อบ้านของคนรุ่นใหม่นะครับที่เราเห็นว่ามีการถกเถียงกันในโซเชียลมีเดียเยอะมากๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแดนคุณฟ้ามีความเห็นว่ายังไงบ้างครับว่าเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่เขา ไม่ซื้อบ้านกันแล้วมันจริงหรือเปล่าว่าอ๋อเดี๋ยวนี้เขาเลือกเช่าอยู่ดีกว่าไม่ซื้อน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่าสำหรับเขาเงี้ยครับ
ทางผมมองนะผมมองว่าจริงๆมันมีเทรนด์เนี้ยจริงแหละที่คนเริ่มเปลี่ยนจากการซื้อของตัวเองเนาะเป็นการเช่าอยู่
ครับ
แต่ถ้าถามว่าเพราะอะไรเขาถึงตัดสินใจแบบนั้นอ่ะผมมองว่าจริงๆเพราะว่า บ้านหรือว่าคอนโดหลังแรกเนี่ยวันนี้มันมันเป็นเจ้าของได้ยากมาก
ครับ
คือมันราคามันสูงเมื่อเทียบกับค่าครองชีพเนาะคือถ้าถ้ามองง่ายๆว่า อ่าสมัยก่อนเนี่ยย้อนไปสิบกว่าปีสมัยผมจบเนี่ย
ครับ
เงินเดือนสตาร์ทเด็กจบใหม่ ประมาณนี้ มาถึงทุกวันนี้จริงๆเงินเดือนมันก็ไม่ได้ขึ้นรายรับมันไม่ได้ขึ้นสูงมาก
จริง
แต่แต่รายจ่ายทุกวันนี้มันมันขึ้นเร็วมาก
ครับ
เช่นเดียวกับราคาบ้าน มันก็เป็นเหตุให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยหรือเราจะยังไม่ซื้อดีคือผมมองว่าถ้าสมมุติว่าเขาสามารถซื้อของตัวเองได้ในราคาที่เหมาะสมเนี่ยความคิดที่ว่าเขาไม่อยากมีบ้านเป็นของตัวเองเนี่ยมันก็ไม่ใช่ความคิดที่จริงเท่าไหร่ อ่าประมาณนั้น
ก็คือโดยส่วนมากนะฮะคุณแดนมองว่าคนเราก็อยากมีบ้านเป็นของตัวเองกันทั้งนั้นแหละแต่ปัจจัยที่ หลายๆคนยังตัดสินใจไม่ซื้อหรือเลือกเช่าแทนคงเป็นเรื่องราคาถูกไหมครับถ้าคนเขาซื้อได้หมายถึงว่าเป็นราคาที่มันจับต้องได้อย่างเงี้ยเราก็ซื้ออยู่แล้วล่ะถ้าถ้ามันเป็นไปได้ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
ในส่วนตัวฟ้าอาจจะมองว่าถ้าถ้าในเจนใหม่ก็อาจจะมีเรื่องความคล่องตัวแหละ
อ่ะ
การซื้อการซื้ออสังหาแบบมุมหนึ่งคนอาจจะมองมันเป็นความไม่คล่องตัว
ครับ
งานจะเปลี่ยนหรือเปล่าอยากจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอยากจะทำตรงยังไงเนี่ยเพราะมันดูเป็นของใหญ่แล้วมันผูกพันยาว
ครับ ครับ ครับ
มันก็อาจจะเป็นเรื่องความคล่องตัวที่เขารู้สึกว่าเออถ้าเช่าก็ยังไม่ต้องตัดสินใจอะไรใหญ่ๆ
ถ้าฟังจากสรุปจากทั้งคุณแดงคุณฟ้าก็คือ ถ้าเราสามารถเข้าถึงไม่ว่าจะบ้านหรือคอนโดในราคาที่เหมาะสมได้ และเรามีศักยภาพพอ โดยส่วนมากเขาก็จะซื้อกันนั่นแหละนะครับ
ถ้าส่วนที่เราจะเจอเยอะอะเราจะเป็นเจอเราจะเจอเจนเจนใหม่นะแต่เป็นเจนใหม่ที่ตัดสินใจซื้อ
อ่าฮะ ครับ อ่าเนี่ยแหละ
เพราะเราก็จะไม่ได้ไปเจอคนที่เขาไม่ซื้อเนาะ
ใช่ๆๆๆ
ถ้าคนที่เขามาซื้ออะเขาก็มีเหตุผลว่าเออก็มันเหมาะสมหรือแม้แต่เขาก็ตัดสินใจได้ว่าเออมันมันมีความคล่องตัวเพียงพอที่สมมุติว่าเขาจะย้ายเขาก็ยังรู้ว่าเขาจะทำอะไรกับมันเขาจะขายต่อได้เขาจะปล่อยเช่าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเขาก็มีแผนถูกไหมครับ สมมติว่าย้ายปุ๊บเขาก็อาจจะปล่อยเช่าอย่างนี้ก็ก็มีรายได้จากค่าเช่าเข้ามาอีก
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้มา มาอีกคำถามนึงครับ จากประสบการณ์ที่เราเคยคุยกับลูกค้าเนาะ อย่าง อย่างถ้าแบรนด์เพลินเพลินคอนโดเนี่ยก็จะเป็น budget คอนโด ปัญหาที่ลูกค้าไม่สามารถ ซื้อบ้านหรือซื้อคอนโดจากเราได้เนี่ย เนื่องจากว่าเขาไปมีแบบพวกภาระต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นพวกค่าผ่อนรถ ค่างวดบัตรอะไรต่างๆพวกนี้ อยาก อยากแชร์ให้ฟังหน่อยครับว่าปัญหาของคนที่แบบซื้อบ้านไม่ได้เนี่ย เนื่องจากเขาไปสร้างอะไรกันไว้บ้างที่เราเคยไปเจอมาอย่างเงี้ยครับ
จริงๆปัญหาจริงๆคนที่ซื้อคอนโดไปเลยไม่ได้น้อยน้อยมากเลยนะเพราะว่าในในมุมหนึ่งเราว่าเราทำราคาที่มันเข้าถึง
อา อืม
กลุ่มที่ใหญ่มากๆยกเว้นแต่อ่าโอเคใช่ถ้าเป็นหนี้บัตรอยู่แล้วจริงๆแบบมีผ่อนรถแล้วแบบต้องผ่อนบ้านอีกคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะแบบฟิตนิดนึงถ้าในรายได้เริ่มต้น
ครับ ครับ
ยุคนี้นะผมรู้สึกว่าสิ่งที่ถ้าสิ่งที่น่าเป็นห่วงสำหรับสังคมหรือเศรษฐกิจโดยรวมอ่ะคือน่าจะเป็นเรื่องของ หนี้สินเชื่อส่วนบุคคลหรือสินเชื่อแบบแอปกดเงิน
อาๆๆๆๆ
หรือหรือบางทีแม้แต่บางคนไปเจอนอกระบบด้วยอะไรเงี้ย
ครับ เข้าใจได้ครับ ซึ่งวันนี้เราก็เห็นปัญหานี้นี้กันอยู่จริงๆเนาะ ซึ่งมันก็จะลามต่อมาเพราะว่าคนไปสะสมหนี้กลุ่มที่แบบหนี้บริโภคมากขึ้นเนี่ย มันจะทำให้เครดิตเราก็ไม่ดี พอเครดิตไม่ดีปุ๊บ ไปขอสินเชื่อที่อยู่อาศัย โฮมโลนพวกนี้ก็มีโอกาสเข้าถึงได้ยากอีกนะครับ มันก็เป็นทอดๆๆกันมาเนาะ ทีนี้ผมอยากคุยอีกประเด็นหนึ่งครับ ประเด็นนี้ผมว่าต้องเคยได้ยินคนบ่นมาบ้างแหละฮะ เคยได้ยินไหมฮะ คนบอกว่าซื้อบ้านหลังนึงเนี่ยเป็นหนี้ไป สามสิบ ปีนะครับ ผ่อนกันยันแก่นะฮะ รู้สึกแบบโอ้โห ไม่เลยไม่อยากจะซื้อบ้านสักทีนึงเลยเนี่ย คุณแดนคุณฟ้ามีความเห็นยังไงกับคำนี้บ้างครับ
ผมว่าอย่างแรกที่ต้องมองคือว่าสามสิบปี
อ่ะ
คือสิ่งที่แบงค์ให้
อืม
แบงค์ให้ โอเค
แต่เราไม่จำเป็นต้องใช้มันนะ
อ๋อ โอเค
ถ้าเราไปใช้เต็มแม็กเลยเนี่ยเฮ้ยเกิดจะไม่เผื่อฉุกเฉินบ้างเลยเหรอเฮ้ยสมมติปีที่ยี่สิบปีที่อะไรอยากเกษียณอยากเลิกทำงานหรือไม่มีรายได้เนี่ยมันจะต้องผ่อนไปอีก
โอเค อ๋อ โอเค
จะยังไงแต่จริงๆคือแบบว่า มันก็ต้องหาการวางแผนที่ว่าจะโปะยังไงจะรีไฟแนนซ์ยังไงจะทำยังไงที่มัน
อืม ครับ
ทำให้มันหมดในสิบปีได้สิบห้าปีได้
ครับ
ซึ่งอันนี้มันถึงจะเป็นจุดที่ว่าเฮ้ยมันไม่ได้ต้องคือมันไม่ใช่ไม่ใช่ทางเดียวที่ว่าเฮ้ยเมื่อมีบ้านแล้วในชีวิตต้องหายสามสิบปี
อะฮะ
อ่าผมก็มองว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับการวางแผนที่ว่า ถ้าวางแผนได้ดี มันบ้านมันไม่ควรจะเป็นความ ปวดหัวลำบากใจที่ <chuckles> ที่เออพอมีแล้วแบบจะทำอะไรกระดิกตัวจะทำความฝันจะซื้ออะไรที่เราต้องการเนี่ยไม่สามารถทำได้เลย
อาๆๆๆ จริงครับ เพราะว่าหลายๆคนพอตัดสินใจจะซื้อบ้านเนี่ยชอบมองเป็น stereotype นะว่าโอ๊ยซื้อปุ๊บลำบากไป
อ่า
สามสิบ ปี ซึ่ง สามสิบ เราเป็นค่า maximum ที่แบงก์ให้ you ไม่ต้องผ่อน ถูกไหมครับ เราสามารถวางแผนให้ดีและจบมันภายใน สิบ ปี maybe สิบห้า ปี ซึ่งเป็นตัวเลขปกติเนาะที่ที่เราสามารถคิดได้อยู่แล้ว ทีนี้มันมีอีกประเด็นนะครับที่ผมว่าคุณแดงคุณฟ้าน่าจะเคยได้ยินมาบ้างคนชอบเถียงกัน เอ๊ะสรุปแล้วฉันซื้อบ้านซื้อคอนโดเนี่ยเราเรียกมันว่าทรัพย์สินได้ไหม เออมันมันมันเรียกว่าทรัพย์สินจริงไหมหรือเราควรจะเรียกว่าหนี้สินดี ในมุมของคนที่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อยู่ครับ มีมุมมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ผมว่ามันเป็นคำตอบที่ถูกได้ทั้งคู่เลยนะ
อะฮะ
คือถ้าบอกมันเป็นหนี้สินนะถ้าตัดสินใจผิดศึกษามาน้อยซื้อมาแล้วเฮ้ยมันไม่ได้ใช่ไม่ไม่ได้ใช้ประโยชน์มันราคามันลดแบบไม่สามารถจะขายได้อะไรได้มันเป็นหนี้สินแน่นอนเพราะมันเพราะมันสร้างความลำบากให้เรา
อือฮึ โอเค
แต่สมมติถ้าซื้อมาเฮ้ยได้อยู่ครอบครัวได้อยู่ชีวิตดีขึ้นวันหน้าราคาขึ้นขายได้ มันต้องเป็นมันก็ต้องเป็นเป็นทรัพย์สินเนาะ
ครับ
อ่าคือผมมองว่ามันมันถูกทั้งสองมุมอ่ะ
ดังนั้นมันมันขึ้นอยู่กับเราเป็นหลักด้วยถูกไหมครับว่าเราวางแผนแล้วก็ตัดสินใจกับมันอย่างไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเอาล่ะทีนี้นะครับอยาก
อ่า ใช่ใช่
ขอคำแนะนำแล้วกันโอเคฟังคุณแดนคุณฟ้ามันรู้สึกว่าอืมการซื้อบ้านก็ก็น่าสนใจนะสำหรับเด็กๆที่เพิ่งเริ่มจบใหม่ วันนี้ครับถ้าเขาเพิ่งเป็น first jobber เพิ่งเพิ่งมาเริ่มต้นชีวิตวัยทำงานแล้วก็อยากจะซื้อคอนโดซื้อบ้านสักหลังครับมีคำแนะนำอะไรให้คนกลุ่มนี้บ้างไหมครับ
คือถ้าน้องๆรุ่นใหม่อยากมีบ้านเนาะหรืออยากมีชีวิตที่ดีมันก็ต้องวางแผนคือการวางแผนก็ต้องก็ต้องศึกษา
ครับ
ก็ต้องพยายามทำให้ตัวเองมีข้อมูลให้เยอะคือถ้าเรามีข้อมูลให้เยอะแล้วเราค่อยตัดสินใจจากช้อยที่มีคือผมคิดว่า ผู้บริโภคควรมีทางเลือกเราสามารถจะแบบ จะเลือกตัดสินใจวันไหนก็ได้เราไม่ต้องเร่งร้อนเราดู
อา
จนถี่ถ้วนหรอเราตัดสินใจให้ดีคิดให้ดีก่อนแล้วถ้าเราคิดว่าเรารู้ครบแล้วเรารู้ตัวเราจริงๆว่าเราต้องการอะไรสิ่งนี้มันเหมาะกับเรานะไม่เกินไป
ครับ
ไม่น้อยไป
ครับ
ตัดสินใจมาผมว่าอันเนี้ยคือจุดที่เออมันคือการมีบ้าน ที่ดีจริงๆไม่ใช่แค่ได้มีบ้านนะแต่มันคือจะเป็นบ้านที่แบบเออมันทำให้ชีวิตเราไปได้ดีขึ้น
เนาะเพราะว่าเท่าที่ฟังมาทั้งหมดหัวใจสำคัญคือการกลับมาเข้าใจตัวเองก่อนถูกไหมครับเงื่อนไขแล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่อยากจะเป็นรวมถึงวางแผนให้ดีก่อนเพราะว่าคำนี้สำคัญมากเนาะวางแผนดีก่อนจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งนะครับทีนี้อยากชวนกลับมาคุยเรื่องแบรนด์เพลินเพลินคอนโดครับอันนี้น่าสนใจมากๆเลยฮะผมอยากรู้ว่าอะไรเป็น inspire ครับที่ทำให้คุณแดงคุณฟ้าก่อตั้งแบรนด์เพลินเพลินคอนโดขึ้นมาครับ
ถ้าถ้าตอนก่อตั้งก็น่าจะมีสอง part อะมี part ที่ หนึ่งมีหนี้สินแหละ
<chuckles> ครับ
มีหนี้สินต้องใช้ต
ครับผ้ม
องสร้างอาชีพหาอาชีพใหม่
ครับ
แล้วก็เราทำก่อสร้างเนาะ
คือเรามี background ก่อสร้างเราเป็นผู้รับเหมาเอง
อ่า อ่าใช่
คือเราอยู่ในธุรกิจก่อสร้างแบบจริงจังเต็มตัวอะไรอย่างนี้แต่มันเป็นธุรกิจที่อยู่ได้ยากไปได้ยากอะไรเงี้ย
อะฮะ ครับ
แล้วเราก็เลยมองให้อ่าคือทำไงจริงๆไปไอเดียพี่ฟ้าเนาะว่าเฮ้ยหรือเรามาเริ่มทำคอนโด
อืม
อ่า เริ่มจากเปลี่ยนจากลูกค้าคนเดียวคือรับเหมาเราสร้างตึกให้เขาเนาะลูกค้าเป็นเจ้าใหญ่คนเดียวอำนาจการต่อรองอะไรมันก็อาจจะยากหน่อยแต่พอเราทำคอนโดเนี่ยแบบว่าเฮ้ยเรากระจายไปสู่รายย่อยหรือเจ้าของบ้านทุกคน
อะฮะ
อืม
คนละห้องละห้องเนาะเราก็สามารถจะกระจายความเสี่ยงได้
อืม
แล้วโอเคให้เราเริ่มมาไม่มีแบรนด์ไม่ได้นี่เนี่ยทำยังไงให้มันเหมาะสมกับคนอยู่ก็ต้องมาคุยตั้งคำถามกันแล้วว่าแบบเฮ้ยแล้วแล้วคนที่เขาอยู่เขาต้องการอะไรคือเรารู้ว่าเราทำก่อสร้างเป็นนะแต่ว่าแล้วคนที่เขาอยากมีคอนโดหรือมีบ้านเขาอยากได้อะไร
เราอยากทำปัจจัยสี่เราก่อสร้างเป็น
อืม
แล้วตอนนั้นเราก็มีทีมงานเล็กๆเราก็นั่งคุยกันว่าแบบ
ครับ
โอเค แล้วถ้าเราสร้างเราจะสร้างอะไร ทุกคน แล้วก็นั่งถามกันไปเนี่ยค่ะ ก็คือแบบ เออ ทำไมยังไม่มีใครมีบ้านเลย
อา
คือในจังหวะคนก่อสร้างอ่ะ
โอเค
เขาอยู่เป็นคนต่างจังหวัดมากันเนาะ อยู่แคมป์กันเป็นหลัก
อืม
เช่าอพาร์ตเมนต์อะไรก็แล้วแต่
ครับ
แล้วถามว่า อ้าว แล้วทำไมไม่ซื้อบ้านล่ะ
อือฮึ
เขาก็บอกว่า โอเค เดี๋ยวถ้านี่เขาก็กลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัด แต่ถามว่าส่วนใหญ่ทุกคนนะคะ อาจจะมาอยู่ตรงเนี้ยกันแบบ ยี่สิบสามสิบ ปีอะ
อืม
แต่กลายเป็นว่าจริงๆเหมือนคุณภาพชีวิตระหว่างที่ต้องใช้จริงๆเพื่อหวังรอไปอยู่บ้านต่างจังหวัดอะ บางทีมัน มันนานมากเลยนะ เราก็เลยแค่คิดว่า เออ แล้วถ้าเราทำบ้านในราคาที่เหมาะสมกับหลายๆเรื่องที่มันเหมาะสมอะ มันจะทำได้ไหม ก็พอนั่งคุยแล้วมันก็แตกโจทย์กันมาเรื่อยๆค่ะว่า อ่ะ ถ้าผ่อนเท่าไหร่ไหว ราคาเท่านี้ไหวไหม
อืม
ไม่ไหวลงมาเท่าไหร่ ผ่อนที่เท่าไหร่ แล้วพอมันก็เลยออกมาเป็นคอนโดราคาบัดเจ็ตประมาณหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราตอบโจทย์ให้เขาได้ว่าถ้าราคาเนี้ยเขาผ่อนเกือบเท่าเช่าเลย
อืม
วันหนึ่งเขาอยากกลับบ้านต่างจังหวัดอ่ะ เขาขายเขาได้เงินทั้งหมดเนี่ยกลับบ้านต่างจังหวัดไปด้วย
อา
หรือถ้าวันนั้นเขาพร้อมเขาไม่ขายปล่อยเช่าเขากลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดเขาอาจจะมี passive เล็กๆของเขาก็ได้
อืม
เราก็รู้สึกว่าเออถ้าอย่างเงี้ยมันก็ตอบโจทย์ของทีมงานเราทุกคนเลยนะ
โอเค
ทำไมเราไม่ลองทำอะไรเงี้ย
ซึ่งอันนี้คือจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ ที่ที่
ค่ะ
ที่เพลิน เพลินคอนโดเกิดขึ้นมา
ใช่
ใช่ไหมครั
เราก็ทำตรงหน้าโรงงานเราก่อนเลย เพราะเราก็อยากให้คนของเราอยู่
บ? <laughs>
ใช่
ใกล้
โอ้
ใช่
ไม่
มีลูกค้า
ทำทำ
ต้องเดิน
รอแล้วด้วย
ทำเลคือ
ไม่
ครับผม
ทำเล
ต้องเดินทาง
ใช่ทำเลคือทำเลที่เรารู้จักเป็นอย่างดีคือแบบอยู่
ครับ
ใช่
ในที่ที่เราทำเลยอะไรเงี้ย
โอเคๆ ครับ
แล้วก็จริงๆตั้งแต่ตั้งแต่แรกที่เริ่มทำงานมาเลยผมว่าหลักหลักหลักการในการทำงานที่ผมทำยึดกับตัวเองเนาะหรือว่าทำแบบจะบอกทีมงานเนี้ยคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาทำงานเราเราเอางานดีและคำว่างานดีคืออะไรอะผมมองว่างานดีมันต้องแบบทุกมิติคือแบบคุณภาพ
อืม อืม
เวลาต้นทุน
อืม
อันนี้เหมือนกันนะพอเราจะทำไปคือพอเราทำคอนโดจะออกไปขายสู่ผู้บริโภคหรือคนข้างนอกเนาะเราก็ต้องคิดในมุมของเขาอะว่าเฮ้ยแล้วเราทำสิ่งนี้แล้วเขาได้อะไรคือคุณภาพเป็นยังไงคือคุณภาพยังไงก็ต้องพูดถึงว่าเฮ้ยเราสร้างเป็นอะ
อืม
เราจะคุมคุณภาพมันยังไงจะทำให้คอนโดมันออกมาดียังไงเฮ้ยห้องเออเท่าไหร่ดีอะสามสิบสองขึ้นไปมันควรจะใหญ่แบบอยู่ได้นะสมมติอันนี้คือคุณภาพชีวิตที่เหมาะสมที่คนควรจะอยู่นะก็ก็คงไว้ก็พยายามอย่าไปลดขนาดให้คนเขาได้อยู่กว้างๆสเปคของในห้องเราทำจัดซื้อเองเนี่ยเราก็สามารถจะเลือกซื้อดูได้หรือว่าดูให้มันโอเค
ครับ อืม ครับ อืม
บวกกับแล้วพอมาถึงเรื่องเวลาเนาะโอเคอาการเข้าอยู่เวลาก่อสร้างเข้าอยู่พร้อมยังไงบ้างมันก็ต้องไม่ช้าเกิน
โอเค
และสุดท้ายในเรื่องต้นทุนหรือเวลาหรือราคาเนี่ยคือสุดท้ายถ้าของมันดีมากแต่ราคามันไม่เหมาะสมสุดท้ายก็ไม่ใช่งานที่ดีอันนี้ผมก็มองว่าอ่ะมันต้องจบในสามมิติทั้งหมดมันถึงจะเป็นงานที่ดีและถ้าเป็นงานที่ดีคนเขามาเจอผู้บริโภคก็ฉลาดผู้บริโภคก็ต้องถ้าเมื่อมีข้อมูลหรือเขาได้เปรียบเทียบได้ดูเขาเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้เขาอยากซื้อหรือไม่อยากซื้อสิ่งนี้เหมาะจะซื้อไหมซื้อแล้วมันงอกเงยในอนาคตหรือเปล่า
อืม อา โอเค อา
อ่ะผมมองว่าอันนี้คือจุดเริ่มต้นว่าเฮ้ยคนของเราไม่มีบ้านอยู่ทำยังไงให้เขามีบ้านอยู่แล้วจะทำให้มันดีทำยังไงให้เราทำทำคอนโดตึกแรกแท่งแรกเลยเฮ้ยมันก็คือเหมือนแบบผลงานทั้งชีวิตแล้ว
แต่ตอนเริ่มตอนนั้นคอนโดเลยเหรอ มันจะเป็นคอนโดมันก็มันก็เป็นได้อะ
อาซึ่งคำถามต่อมาที่ผมสงสัยครับก็คือโอเควันเนี้ยเพลิน เพลินคอนโดก็มีหลายโครงการแล้วใช่ไหมครับคำถามก็คือเอ๊ะทำไมเรายังเล่นตลาดที่ยังเป็น budget คอนโดอยู่ทำไมเราถึงไม่ขยับตลาดไปไปตลาดอื่นอย่างเงี้ยครับเราเรามีมุมมองหรือว่าเรามี vision กับตลาดนี้ยังไงครับ
ผมตอบก่อนเลยผมรู้สึกว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่น่าน่าสนใจน่าทำมาก
อา
แล้วจริงๆเหมือนน่าทำไปตลอดเลยคือสมมติถามว่าลูกบ้านเพลินๆคอนโดเป็นใครนะผมตอบเลยคือเหมือนประชาชนทั้งประเทศไทยอ่ะคือเพลินๆคือการที่เราจะเลิกทำคอนโดนี้นะผมว่ามันจะเลิกทำก็ต่อเมื่อคนไทยมีบ้านกันหมดแล้วไม่อยากจะซื้อแล้วแต่วันนี้ผมเชื่อว่าคนไม่มีบ้านเป็นล้านๆคน
อ๋อครับ อ๋อ
เรายังไปขายเองในทุกๆวันเปิดโครงการเราก็จะยังเห็นลูกค้า
อา
แล้วเราก็ยังรู้สึกว่า เออ สิ่งที่เราทำอ่ะ มันยัง มันยัง มันเป็นคุณค่าสำหรับเราด้วยนะ คือเรารู้สึกว่าเราเห็นลูกค้าจริงๆที่แบบ เออ ลูกค้ามาแล้วลูกค้าขอบคุณจริงๆที่แบบ เออ เขาเช่ามาสิบปีอ่ะ พอมีราคาที่เหมาะสม มีขนาดอะไรก็แล้วแต่ทำเลที่เหมาะสมแล้วเขาแบบ เขาตัดสินใจซื้อได้อ่ะ
ครับ
เราอะทำเองทั้งหมดมันตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเนาะ เพราะฉะนั้นมันเริ่มตั้งแต่ทีมแบบที่เขาก็คิดฟังก์ชันหรือการใช้ชีวิตหรือแปลนที่เหมาะสมว่าแบบเราไม่ได้เอาแต่ตารางเมตรอะว่าแบบเออตารางเมตรเท่านี้แล้วขายได้ราคาแต่แบบฟังก์ชันนั้นมันขายได้ไหมที่
ครับ ฟังก์ชันการใช้ชีวิตของลูกบ้านใช่ไหมครับ
ใช่คือทีมแบบเราก็ละเอียดมากๆตีตกแบบกันเป็นไม่รู้กี่ร้อยแบบ
ครับ
เพื่อจะให้ได้แบบแปลนที่เรารู้สึกว่าเออมันเหมาะสมจริงๆวัสดุทุกอย่างอะไรพวกนี้ค่ะช่างก่อสร้างทุกคนที่แบบพี่สร้างช้าไม่ได้นะสร้างช้าเขาเสียค่าเช่าห้องอีกสองเดือนก็หมื่นนึงแล้วนะพี่อย่างเงี้ย
เออเนาะ
ทุกคนก็คือแบบทุกคนเข้าใจจุดนี้กันหมดเลยอะค่ะแล้วพอทุกคนเข้าใจอะมันมันแบบเหมือนมันเป็นการใส่ใจลงไปในงานกันในทุกส่วนเลยอะอันนี้คือมุมหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออเราทำแล้วเราสนุกกับมันมากเลยนะในในใน area เนี้ยของของคอนโด
อืม
budget นี้ทั้งลูกค้าและทีมงานทุกคนเหมือน sync กันหมดเลยอะค่ะ
ก็คือถ้าสรุปง่ายๆเลยทั้งคุณฟ้าคุณแดนบอกว่าตลาดนี้มันน่าทำเพราะมันก็ยังมีความต้องการอยู่เรื่อยๆถูกไหมฮะแล้วก็
ใช่
เรียกว่าเอาจริงๆเป็นตลาดที่ยังมีกำลังซื้ออยู่ อ่ะหลายๆคนฟังว่าโอ้ตลาดอสังหาอาจจะซบเซาเนาะแต่ได้ยินข่าวมา
เราได้ยินมาตั้งแต่ตึกแรกเลยอะเราไม่
แต่อ๋อไม่ได้ไม่ได้ปีนี้ใช่ไหมครับตั้งแต่ปีแรกเลย
เราเราไม่ เราได้ยินมาตั้งแต่ตึกแรกเลยคือเอาจริงๆคือแบบไม่เคยมีใครสนใจคอนโดราคานี้เลยอยู่แล้วแล้วเราทำมาจริงๆเรา recheck ไปจนจนสุดทางเลยอะว่าแบบ หนี้เสียเราก็น้อย
อืม
มุมนึงคือเราคิดเราก็ไม่ได้อยากทำให้คอนโดเราอะวันหนึ่งมันกลายเป็นคอนโดร้างเพราะคนผ่อนไม่ไหวแล้วปล่อยทิ้งอะ ซึ่งวันนี้เราก็ยัง recheck ตลอดว่าแบบคอนโดเราก็เขาอยู่กันจริงๆนะเขาใช้ชีวิตกันจริงๆนะแล้วเขาก็ผ่อนต่อกันจริงๆนะเพราะแบบ
อืม
เขาไม่ผ่อนตรงเนี้ยเขาก็ต้องไปเช่าอยู่ดีราคามันใกล้เคียงกันมาก
โอเค
ค่ะ
คือลูกว่าหลายคนเขาวางแผนผมว่าเขาวางแผนมาดีมากก่อนจะซื้อคือเขารู้ว่าอันเนี้ยเขาตั้งใจมาซื้อด้วยความอยากได้ว่ามันเป็นบ้านของเขาจริงๆเป็นที่อยู่อาศัยของเขาจริงๆอ่ะ
ครับ
ไม่มีใครยอมปล่อยให้โดนยึดบ้าน
จริงครับ
<laughs> มันมันถึงได้แบบสุดท้าย
อืม
บ้านแต่
เราก็เห็นว่ามันอยู่
ไม่มีใครอยากให้โดนยึดหรอกครับเอาจริงๆเนาะเออ
อ่า ใช่
เพราะฉะนั้นคือทีมเซลล์เนี่ยจะไม่เร่งขายเลยอะจะสกรีนลูกค้าแบบคุยจนกว่าลูกค้าจะมั่นเขาจะมั่นใจว่าลูกค้าคนนี้ มีกำลังซื้อจริงๆแล้วพอสุดท้ายมันก็ตอบโจทย์กันหมดว่าเหมือนแบบโอเคมันยากเราอาจจะ เราอาจจะขายยากในช่วงแรกคือเราคัดลูกค้านิดนึงอ่าว่า นอกจากเขามั่นใจแล้วอะเขาอยากซื้อเขามีความอยากซื้อเขามั่นใจ แต่เขาพร้อมไหมเราก็ช่วยเช็คทุกเรื่องเพราะเซลล์ก็จะต้องเป็นที่ปรึกษา คือไม่ใช่แค่เสนอขายอะแต่คุณต้องรู้ธนาคารการกู้อะไรก็แล้วแต่ที่จะแนะนำก็ได้ด้วยว่าแบบ เออมันเหมาะกับเขาจริงๆไหมเพื่อที่เราก็จะบอกว่า วันหนึ่งที่คุณขายเขาอะ คุณเป็นคนรู้จักกันเขาก็เป็นเพื่อนคุณแล้วอะคุณอยากให้เพื่อนคุณโดนยึดเงินเหรอ
อือฮึ
ในเมื่อแล้วคือเซลล์ทุกคนก็ ก็มีใจให้ลูกค้ามากๆนะคะ
ครับ
ก็จะค่อนข้างแบบ ดูแลให้เขาไปจนสุดหรือถ้าใครที่คิดว่าไปไม่สุด เซลล์เราจะไม่ดันเพื่อให้แค่แบบ ได้เงินจองอะ
เนาะผมว่า key สำคัญคือคำว่าพอดีเนาะอะไรที่มันแบบพอดีแล้วก็มันมันพอดีกับกำลังของของเขาไงครับอันนี้นี่สำคัญมากๆเลยนะฮะ อันนี้ผมถามแทนแล้วกันนะฮะที่ท่านผู้ฟังอาจจะมีบางคนเวลาเราพูดถึง budget คอนโดเนาะคอนโดราคาที่แบบอาจจะไม่ได้แพงมากเลยคนอาจจะนึกว่า เอาของดีมาทำให้ปะเนี่ยอย่างเงี้ยครับ <laughs> แอบลดสเปคหรือเปล่าทำไมกล้าขายราคานี้อย่างเงี้ยครับอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าทางเพลิน เพลินคอนโดเนี่ยมีวิธีการบริหารจัดการพวกเรื่องพวกนี้ยังไงถึงสามารถทำ product ที่ราคายังเป็น budget คอนโดออกมาขายได้อยู่ครับ
ผมว่าประเด็นสำคัญสำคัญเลยคือหมายว่าเราอะทำตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำคือเราออกแบบเองสร้างเอง
อ่าฮะ ครับ อ๋อ
ขายเองแล้วก็หลังการขายเราก็มีทีมหลังการขายเราที่เข้าไปเหมือน คิว ซี หรือคอยติดตามดูให้ว่าบริษัทบริหารเนี่ยยังบริหารดีไหม มันก็เป็นจุดที่ว่าเราทำเองทุกอย่างคือผมว่าเราทำงานลง detail มากอันนี้ก็เป็นความเหนื่อยของทีมงานก็ต้องยกเครดิตที่ทีมงานเลยนะว่า
ครับ
ผมมั่นใจว่าทีมงานวิถีไทยอ่ะคือทำงานอาจจะบอกว่าหนักกว่ากว่าหลายๆทีมที่ว่าให้บางทีงานมันไม่ได้หลายหน้าแต่ของเราเนี่ยคือทำหลายหน้ามากเพราะมันจะต้องครอบคลุมในรายละเอียดต่างๆแต่สิ่งเนี้ย
อ่าฮะ
เราก็พูดกับคนเราตลอดว่าสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่มันไปถึงผู้บริโภคนะทุกคนต้องเข้าใจไม่ว่าคุณจะอยู่ฝ่ายบัญชีฝ่ายอะไรหลังบ้านเนี่ยสิ่งเนี้ยสุดท้ายมันตอบไปถึงตัวหน้างานที่ว่าสิ่งที่เขาจะได้รับอ่ะมันคือต้นทุนที่เหมาะสม
ครับ
แล้วไม่มีใครอยากซื้อของแพงเกินราคาจะทำยังไงให้มันไปได้เนาะกับขณะเดียวกันอีกประเด็นนึงคือเราเราคุมได้เพราะเราทำเองทุกอย่างสองก็คือว่าเรากำไรน้อยลง
อะฮะ
อ่าอันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญเลยนะที่เรามั่นใจเรามั่นใจว่าเฮ้ย
สำคัญสิครับ <laughs> ครับ
บางทีเราคิดว่าเฮ้ยผู้บริโภคเขาอยากซื้อราคาไหนอะ
อะฮะ
แล้วทำไมผู้ประกอบการไม่ทำกำไรน้อยลงบ้าง
อา
อ่าถ้าเราเฮ้ยสมมติถ้าเรากล้าทำอะคนเขาก็ยินดีจะซื้อนะ
อืม
แล้วบางทีธุรกิจไม่ใช่การเอากำไรสูงนะแต่มันอาจจะเป็นการทำให้มันต่อเนื่อง
อืม
ถ้ากำไรน้อยแต่ว่าทำได้ต่อเนื่องอ่ะจริงๆมัน win-win ไหมอ่าผมมองว่าเฮ้ยถ้ามัน win-win อ่ะมันก็เป็นธุรกิจที่น่าทำนะ
อา ๆ
อ่าถ้าเขาซื้อแล้วเขา happy เขารู้สึกขอบคุณเขารู้สึกเออมันมีคุณค่าในนั้นด้วย
ทีมจัดซื้อเราดูเองเกือบทุกอย่างเลย เราเราแทบจะซื้อทุกอย่างที่เห็นในห้องด้วยตัวเองแทบจะไม่ตัดเหมาเลย เพราะส่วนหนึ่งก็คือการคุมคุณภาพ แล้วเราไม่ได้แค่เชื่อเซลล์ด้วยซ้ำอะเราแบบทุกอย่างที่ใครมา present น่ะเราส่งเช็ค third party ด้วย เรา test เองในในโรงงานเราเองในอะไรก็แล้วแต่
อือฮึ ก็ให้มั่นใจได้นะ เพราะว่าทางเพลิน ๆ เนี่ยดูแลตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ แล้วก็มีการเช็กพวกวัสดุต่าง ๆ ดังนั้นเพื่อให้มั่นใจว่าของที่ดีที่สุดจะไปถึงลูกค้าได้ อย่างงี้ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยมันมีอีกประเด็นอันนี้ผมได้ยินมานะครับว่า เอ่อ คอนโดของเพลิน เพลิน คอนโดเนี่ยไม่มีพวกสระว่ายน้ำถูกไหมครับ แล้วก็ยิม ลูกค้าบ่นบ้างไหมครับ เพราะว่า perspective คนซื้อคอนโดเนาะ อา เดี๋ยวฉันจะกลับไปว่ายน้ำเย็นนี้ เดี๋ยวฉันจะไปเข้ายิมเสาร์นี้ อย่างเงี้ยครับ ทำไมเราถึงเอาพวก facility พวกนี้ออก แล้วทำไมออกแล้วถึงยังขายได้อยู่ อันนี้น่าสนใจกว่า
สิ่งนี้มันอาจจะตั้งแต่เริ่มต้นโครงการแรกเลยเนาะคือแบบว่ามันก็ต้องมาคิดคุยกันว่าเฮ้ยแล้วผู้บริโภคต้องการอะไร
อา
คือแบบที่คนของเราก็ก็ขับรถนี่
อืม
ลูกค้ามาสำนักงานขายเนี่ยลองสังเกตดิไม่เห็นมีใครเดินมาสักคน
จริง
ก็ขับรถมากันหมดแล้วไม่มีที่จอดรถจะจอดรถไหน
ไม่ได้เลยครับ <laughs> ไม่ได้เลยครับ
ก็ต้องหาที่จอดใช่ไหม แล้วผมผมก็สมมติเรามองตัวเองเนาะเฮ้ยเราก็ไม่ว่ายน้ำนี่หว่า
อา ก็จริง
หรือเราถามเพื่อนเฮ้ยซื้อคอนโดว่ายน้ำไหมเนี่ยเพื่อนบอกกูก็ไม่ได้ว่าย
ส่วนมากไม่ไหว้ครับ ไอ้ที่ผมก็แกล้งพูดไปงั้นแหละครับ ส่วนมากไม่ไหว้
ใช่คือคือเข้าใจว่าเออมันมัน nice to have เนาะคือมีมีก็ดีแต่ว่าแต่สุดท้ายพอแบบเอ้ยแล้วทุกทุกทุกวันที่ใช้จริงๆมันเป็นอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเอ้ยเอาเอาที่เขาต้องใช้แน่ๆก่อนละกันไอ้สิ่งเนี้ยบางทีมันเหมือนว่าเออคนคนแรกๆอาจจะไม่คุ้นเพราะคอนโดไปที่ไหนจะต้องเจอสิ่งนี้แหละไม่ยิมก็สระว่ายน้ำอะไรเงี้ยแต่เอ้ยพอมาเจอสิ่งที่มันต่างอะแต่สุดท้ายสุดท้ายคนเขาวางแผนว่าเฮ้ยแล้วเราเอาอะไรดีคือบางทีเออมีรถอยู่แล้วคันนึงแน่ๆยังไงก็เอาที่จอดรถ
อะฮะ อะฮะ ๆ อืม
มันก็เป็นผมว่าก็เป็นประเด็นนะที่อันนี้คือมันทำให้มันไปได้แล้วคนเขาเออมันมีคนที่คิดต่างจริงๆเขาก็ต้องการแบบนั้นอยู่แล้วอาจจะแค่อาจจะแค่เหมือนว่าเออผู้ประกอบการหรือเสียงมันก็อาจจะแบบต้องค่อยๆฟังกันไปอะไรเงี้ย
พอมัน low maintenance จริงๆพอมันไม่มี facility อะค่ะ มัน low maintenance จริงๆ
อืม
ค่าส่วนกลางมันก็ save แล้วตึกเรามันไม่ใช่ตึกแบบ unit เยอะอะ มันก็ อ่าส่วนหนึ่งคือตัวหารมันไม่ได้เยอะ แต่ว่าพอมันไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นแบบต้อง maintenance เยอะ
อา เป็นคอสมาจ่ายครับ
ทุกคนก็ happy กับแลกกับการที่เขาได้ความ private
อา
เพราะมัน private มากๆ ตึกหนึ่งชั้นหนึ่งมันไม่กี่ห้อง
เราฟังเสียงผู้บริโภคของเราจริงๆ ลูกค้าจริงๆเนาะว่าจริงๆแล้วคนอาจจะไม่ได้ต้องการสระว่ายน้ำกับยิมขนาดนั้น แต่เขาต้องการที่จอดรถอะไรพวกนี้เราก็เลยมามาใส่พวกสิ่งที่เขาต้องการให้แทนดีกว่า ซึ่งมันก็ work ถูกไหมฮะหมายถึงลูกค้าที่อยู่ก็ happy ไม่ได้มีปัญหาอะไรถูกไหมครับ ทีนี้ครับสุดท้ายอยาก ฟังสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นคุณแดนคุณฟ้าเดินทางทำธุรกิจมาครับตลอดเส้นทางที่ทำมาตั้งแต่โครงการแรกไปจนถึงโครงการนี้สี่สิบกว่าๆแล้วถูกต้องไหมฮะอยากรู้ว่าอะไรเป็นบทเรียนที่ที่เราได้เรียนรู้จากการทำธุรกิจเพลินเพลินคอนโดนี้ขึ้นมาครับ
ถ้าจากที่ทำมาเรื่อยๆเนาะแล้วผมว่าพอเราทำเหมือนเดิมเรื่อยๆเราก็พัฒนาไปเรื่อยทุกโครงการอะไรเงี้ยแล้วผมว่าสิ่งที่ตกผลึกได้นะผมคิดว่าการทำธุรกิจอ่ะมันควรทำให้
อ่า
win-win
อืม
ธุรกิจมันควรเป็นประชาชนหรือว่าคนทั่วไปอ่ะกับผู้ประกอบการแล้วมันควรจะ win ทั้งสองฝ่าย
ครับ
คือเราทำอะไรแล้วคนที่เขามาซื้อเราผู้บริโภคลูกค้าลูกบ้านเราอ่ะเขาได้ด้วยไหม
ครับ
ถ้าเขาได้ด้วยนะมันยั่งยืน ผมรู้สึกว่าสิ่งนี้ความยั่งยืนสำหรับผมนะผมให้ความสำคัญว่าเฮ้ยทำแล้วเขารู้สึกว่า win อ่ะ ไปที่ไหนยังไงเราก็มีเพื่อนมีพวกตลอด มันก็เป็นธุรกิจที่น่าทำ
ครับ
แล้วคำนึงถึงคุณภาพถึงใจเขาใจเราไว้อะไรเงี้ย
ครับ
ผมว่ามัน มันมันสนุกในการทำงานอะไรเงี้ย
อ่าเนาะอ่าครับ
ประมาณนั้น
อ่าฮะ
ก็น่าจะเป็นใจเขาใจเราค่ะเหมือนที่คุณแดนพูดแหละพอรู้สึกว่าสิ่งที่ตกผลึกได้ก็คือคิดว่า เหมือนคำคำนี้มันดูง่ายๆเราได้ยินกันมาตลอดเนาะแต่มันมันใช้ได้กับทุกวาระเลยอะ คือถ้าเราออกแบบ Product แล้วเราใช้คำนี้มาคิด มันก็มันก็กลับมาที่ win-win ทั้งคู่ผู้บริโภคก็ได้เราก็ได้
ครับ
กับทีมงานก็ได้หรือในในทุกมิติเลยอะค่ะ
ครับสุดท้ายแล้วครับก็อยากจะให้ฝากนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อบ้านแล้วแต่ก็ยังมีความกังวลร้อยแปดพันเก้ายังมีความไม่มั่นใจไม่แน่ใจว่าฉันจะตัดสินใจถูกไหมหรือฉันจะเอายังไงดีอย่างเงี้ยครับอยากให้ให้คำแนะนำ คนเพื่อนๆกลุ่มนี้สักนิดหนึ่งครับ
ผมคิดว่าผู้บริโภคควรมีทางเลือกคือสมมติถ้าเราจะซื้อบ้านหรือคอนโดสักหลังนึงเนาะผมว่าคือการได้ศึกษาหรือได้เห็นเยอะๆมันทำให้เราตัดสินใจไม่ผิด คือก็ศึกษาดูดูเล็กดูใหญ่ดูอะไรก็แล้วแต่ให้มันให้มันเห็นทั้งหมดแล้วผมว่าตัวเราอาจจะเป็นคนตอบได้เองว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่มันเหมาะกับเราแล้วเราต้องการแล้วมันจะยั่งยืนไปในอนาคตจริงๆอะไรเงี้ย ผมว่าถ้ายึดหลักนี้นะ ศึกษาหาข้อมูลดูให้ครบ การตัดสินใจจะไม่ผิด
อือหือ
ประมาณนี้ครับ
คุณฟ้ามีสักนิดนึงไหมครับ
ก็ถ้ายังกังวลอยู่ก็ เปลี่ยนความกังวลเป็นการหาข้อมูลค่ะ
โอเค
ถ้าหาข้อมูลให้ให้ได้เยอะและให้ตรง รู้เราให้พอๆกับรู้เขา คือเราอะรู้เขาเต็มไปหมดแหละ สื่อการตลาดทุกอย่างโฆษณาทุกอย่างเขาโฆษณาของเขาเต็มไปหมด เรากลับมารู้เราให้เยอะๆบ้าง การเงินเราเป็นยังไง วินัยเราเป็นยังไง การใช้ชีวิตอย่างไร อยากแบบไหน เมื่อเลิกกังวลค่อยตัดสินใจ
เนาะไม่ต้องรีบใช่ไหมครับ
ไม่ต้องรีบ
นะครับก็วันนี้น่าจะได้ครบถ้วนทุกประเด็นนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณฟ้าคุณแดนมากๆเลยนะครับที่มาคุยกันขอบคุณครับ
ค่ะ